เก้า สมุนไพรแก้ปวดฟันพิชิตอาการให้บรรเทาแบบไม่ต้องพึ่งยา วิธีปวดฟันใครว่าต้องกินยาเสมอไป ลองใช้สมุนไพรเหล่านี้ช่วยบรรเทาอาการดูสิ รับรองว่า work โอ๊ยปวดฟันอาการแบบนี้ใครไม่เคยเป็นไม่มีทางรู้อย่างแน่นอนว่ามันทรมานขนาดไหน แม้นบางครั้งอาการจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ก็เป็นสิ่งที่กวนใจไปได้ตลอดทั้งวัน จะให้กินยาแก้ปวดบ่อยๆก็ไม่ดีกับสุขภาพ อย่าเพิ่งจนใจกับปัญหานี้ ถ้ายังไม่ได้ลองใช้สมุนไพรทั้งเก้าชนิดนี้ ที่การันตีเลยว่าช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้อย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ช่วยให้ปวดน้อยลงก่อนไปพบทันตแพทย์ก็ยังดีล่ะ หนึ่ง หนึ่ง กานพลู ในวงการทันตกรรมกานพลูถึงเป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการปวดฟันได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะน้ำมันจากดอกกานพลูที่มีฤทธิ์เป็นยาชา ซึ่งทันตแพทย์บางคนนำมาใช้ทดแทนยาชาที่มีฤทธิ์รุนแรงเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ อีกทั้งน้ำมันกานพลูยังช่วยฆ่าเชื้อโรคที่เกิดขึ้นภายในช่องปากอีกด้วย วิธีใช้ก็ไม่ยากเพียงนำสำลีพันปลายไม้ชุบน้ำมันกานพลู แล้วนำไปจิ้มไว้ตรงบริเวณฟันที่ปวด สักครู่ก็จะช่วยให้อาการบรรเทาลง แต่ถ้าหากไม่มีน้ำมันกานพลูแล้วก็สามารถนำกานพลูมาอมไว้บริเวณที่ปวด หรือนำไปทุบแช่กับเหล้าขาว จากนั้นนำสำลีชุบเหล้าขาวมาอุดไว้ตรงที่ปวดได้เช่นกัน สอง ดาวเรือง ดอกดาวเรืองที่เราคุ้นเคยชนิดนี้มีดีมากกว่าแค่เพียงไว้ใช้ประดับสวยงามเท่านั้น เพราะถ้าหากนำดอกแห้ง เจ็ดถึงแปด ดอกไปต้มกับน้ำในปริมาณที่พอเหมาะแล้วจิบทั้งวันสามารถลดอาการปวดฟันได้โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวด อีกทั้งยังสามารถขับร้อนในได้อีกด้วย สาม เมล็ดผักชี เราอาจจะเคยได้ยินว่าการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือบ่อยๆลดอาการปวดฟันได้ นั่นเป็นเรื่องจริงค่ะแต่ถ้าบ้วนบ่อยเกินไปอาจจะได้ผลเสียจากเกลือที่ผสมกับน้ำแทน เพราะในเกลือมีโซเดียมสูงซึ่งไม่เป็นผลดีกับสุขภาพ ฉะนั้นขอแนะนำให้ลองนำเมล็ดผักชีไปต้มกับน้ำ แล้วนำมาบ้วนปากบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้รับโซเดียมมากเกินไป แถมยังบรรเทาอาการปวดได้อีกด้วยดีกว่าน้ำเกลือเยอะเลย เห็นไหมล่ะคะ สี่ ผักบุ้งนา ผักบุ้งนาที่เรานิยมนำมารับประทานเป็นผักเคียงกับอาหารอีสานจำพวกส้มตำ ก็ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดฟันได้เหมือนกัน โดยการนำรากของผักบุ้งนามาตำให้ละเอียด แล้วคั้นเอาแต่น้ำ ผสมกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย แล้วนำมาอมไว้ประมาณ ห้า นาที บ้วนออก แล้วบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด จะรู้สึกได้เลยล่ะว่าอาการปวดลดลง ห้า มะระ หวานเป็นลมขมเป็นยา จะใช้คำนี้กับมะระก็คงไม่ผิด เพราะนอกจากมะระจะมีฤทธิ์เย็นช่วยขับร้อนแล้ว ก็ยังสามารถนำรากมาใช้รักษาอาการปวดฟันได้ เพียงแค่นำรากสดมาตำให้พอแหลกนำมาพอกบริเวณซี่ฟันที่ปวด ใช้ลิ้นกดไว้สักครู่ใหญ่ จากนั้นคลายออก อาการปวดฟันที่กวนใจก็จะบรรเทาลงค่ะ หก ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้สมุนไพรครอบจักรวาลที่สามารถรักษาอาการได้สารพัด ไม่เพียงแค่ช่วยสมานแผลหรือดับร้อนเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถฆ่าเชื้อโรคและสลายพิษของเชื้อโรคได้ จึงไม่แปลกถ้าหากจะถูกนำมาใช้รักษาอาการปวดฟันเนื่องจากฟันผุ เพียงนำว่านหางจระเข้มาล้างยางออกให้หมด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เหน็บไว้บริเวณซอกฟันซี่ที่ปวด หรือจะนำสำลีพันปลายไม้จุ่มน้ำวุ้นของว่านหางจระเข้มาป้ายบริเวณที่ปวด ก็สามารถบรรเทาอาการปวดได้ชั่วคราว จะได้ไม่ต้องทรมานก่อนที่จะไปพบทันตแพทย์ไงล่ะ เจ็ด น้ำมันกระเทียม นอกจากกระเทียมสดจะมีประโยชน์มากมายแล้ว น้ำมันกระเทียมก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ชั่วคราวอีกด้วย เพียงแค่นำสำลีชุบน้ำมันกระเทียมแล้วทาบริเวณที่ปวดฟัน ทิ้งเอาไว้สักครู่อาการก็จะลดลง แต่วิธีนี้จะช่วยบรรเทาอาการได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะ แปด ใบชาใบชามีคุณสมบัติที่ไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือช่วยลดการอักเสบและลดอาการเหงือกบวม จึงเหมาะจะนำมาใช้บรรเทาอาการปวดฟันอย่างยิ่ง จึงนำใบชาแห้งไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วรอจนกว่าน้ำชาจะเริ่มอุ่น จากนั้นนำมาบ้วนปากเบาๆ จะช่วยให้ปวดฟันลดน้อยลง แต่อย่าลืมบ้วนน้ำสะอาดตามนะ เพราะน้ำชาอาจทำให้เกิดคราบหินปูนได้ เมล็ดกุ้ยช่าย ปิดท้ายกันด้วยผลิตผลจากพืชผักที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างกุ้ยช่าย ซึ่งต้องขอบอกว่าเมล็ดที่มาจากต้นกุ้ยช่าย สามารถบรรเทาอาการปวดฟันจากฟันผุได้ โดยในแพทย์แผนจีนจะนำเมล็ดกุ้ยช่ายมาคั่วให้เกรียมดำ แล้วนำมาทุบให้แหลก นำไปละลายในน้ำมันยาง นำสำลีชุบน้ำมันยางที่ผสมกับเมล็ดกุ้ยช่าย บดมาอุดบริเวณที่ปวดฟันจากฟันผุทิ้งไว้ข้ามคืนก็จะบรรเทาอาการปวดฟันและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของฟันผุได้ค่ะ สมุนไพรข้างต้นเหล่านี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็อย่าลืมว่าไม่สามารถทำให้อาการปวดฟันหายไปได้ ดังนั้นถ้าปวดฟันมากๆควรไปพบทันตแพทย์จะดีที่สุด เพราะอาการปวดฟันที่เกิดอาจมีสาเหตุอื่นได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่เรารักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ กรุณากดไลค์หรือกด Subscribe